กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนี่อยู่ผม KITKIYO อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาอยู่ในเกม เจ็ด บาปกันนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงกิจกรรม แลกสร้อย SSR กันนะครับสร้อย SSR คืออะไรคือสร้อยที่เอาไว้สำหรับวิวัฒนาการข้ามขีดจำกัดของตัวละครนะครับผมซึ่งสามารถใช้ใช้ถึงสามสร้อยเชียวนะครับ เพื่อที่จะข้ามขีดจำกัดถือหรืออัพวิวัฒนาการขั้นขึ้นมานะครับผม ซึ่งตอนนี้เกมก็มีกิจกรรม แลกสร้อย ในแต่ละเมืองนะครับ ซึ่งสามารถใช้ เงิน หนึ่ง ล้านบาท ในการแลกสร้อย SSR หนึ่ง เส้นนะครับผม โดยที่เงื่อนไขก็คือ จะต้องทำการให้หัวใจในแต่ละเมืองครบ ห้า ดวงก่อนนะครับซึ่งซึ่งทั้งหมดก็จะมีทั้งหมด หก เมือง แล้วก็จะทำเก็บการเก็บหัวใจให้ครบ แล้วก็แลก แต่ละเมืองให้ครบนะครับผม ซึ่งเราสามารถแลกได้ที่กดในเข้าไปแต่ละหมู่บ้านแล้วเราก็กดตรงที่บริจาคให้หมู่บ้านตรงนี้นะครับ มุมซ้ายล่าง เมื่อมาปุ๊บตัวละครทำการคุยแล้วก็จะให้บริจาค ซึ่งเราก็สามารถกดตรงแม็กได้นะครับ ก็จะทำการบริจาคทั้งหมด หนึ่ง ล้านบาท จะได้สร้อย R SR แล้วก็ SSR นะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้สามารถทำได้ถึงวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้เท่านั้นนะครับผม ให้ทุกคนรีบหาตังค์แล้วก็รีบทำการซื้อให้ครบนะครับ กิจกรรมนี้ถามว่าคุ้มไหม ผมเลยว่าคุ้มทั้งผู้เล่นใหม่และก็ผู้เล่นเก่านะครับ ซึ่ง เงิน หก ล้านบาทเนี่ยหามารถหาหาได้ง่ายมากๆนะครับในเกมนี้ ซึ่งมูลค่าของสร้อยเนี่ยถ้าตีเป็นมูลค่าเงินจริงอ่ะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทเลยนะครับผม โอเคครับสำหรับกิจกรรมวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอ ช่วยกันกด Like กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสาร และเราก็จะทำการเอาข่าวสารออกมาเนี่ย โดยเร็วที่สุดแล้วก็จะทำการให้มันสั้นที่สุด เอาแต่เนื้อมาให้น้ำน้อยที่สุดนะครับ เพื่อที่จะผู้ชมจะได้ไม่ต้องเสียเวลาฟังมากเนาะ แล้วก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม